และในแคมเปญ Make New York MV Happen ผู้เข้าแข่งขันจะได้รู้ผลพร้อมกันในห้อง Elimination ว่าใครเป็นผู้ชนะในแคมเปญนี้และ4คนสุดท้ายที่ได้เข้าสู่รอบ Final Walk จะมีใครบ้างติดตามกันเลยครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รอบคัดเลือก4คนสุดท้ายของ The Face Thailand นะครับมีเพียง4คนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ เมนเทอร์แต่ละคนมีสิทธิ์เลือกได้ทีมละหนึ่งคนนะครับส่วนคนที่4คือคนที่ทําผลงานได้ดีที่สุดในแคมเปญที่ผ่านมาผมจะถามคำถามพวกคุณให้พวกคุณตอบกับเมนเทอร์นะฮะคุณคิดว่าทําไมคุณหนึ่งคู่ควรที่จะได้ไปต่อและเป็นเด First Thailand คนที่3ของประเทศไทยครับผมจะเลิ่มจากทีมคริสก่อนนะครับใช่ครับสำหรับเกรซนะคะ เกรสมาจากศูนย์จริงๆเกรสไม่เคยทำงานอะไรมาก่อนเลยในวงการนี้คำสอนทุกๆคำสอนที่เมนเทอร์ทุกๆคนเคยให้เกรสเกรสนำมาปรับใช้และพัฒนาตัวเองค่ะจนถึงจุดๆนี้น้องเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในทีมคริสไม่ใช่เพราะว่าเหลือน้องแต่เพราะว่าพี่เลือกไฟนอลวอลของพี่แล้วน้องเป็นคนเดียวที่มีทั้งพี่มาชาทั้งพี่คริสเพราะฉะนั้นน้องต้องเข้าไปแล้วทำให้ดีที่สุดพี่ขอให้น้องโชคดี เกรสครับยินดีด้วยครับขอบคุณค่ะทั้งชีวิตเกร,รสเขาไม่เคยได้รับโอกาสเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้สวยแบบสไตล์คนไทยชอบเลยแต่ถามว่าเขาไม่ควรนที่จะชนะหรอก็วันนี้เกรซให้เขาไปสู่ไฟนอลวอลแล้วคิดว่ารายการ The Face เป็นรายการที่สามารถจะมองข้ามสิ่งพวกนั้นไปได้แล้วก็ให้โอกาสสำหรับคนที่มีความสามารถจริงๆสิ่งที่เกรททำได้ก็คือนำคำสอน จากสองเมนเทอร์มาทำให้ดีที่สุดนั่นคือคำขอบคุณที่ดังที่สุดสำหรับเกรซต่อมานะครับทีม B ผมเริ่มจากเทียค่ะพี่บีเป็นเมนเทอร์คนเดียวที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวเทียที่คนอื่นไม่เห็นตั้งแต่พี่เลือกเทียเข้ามีอยู่ในทีมเทียไม่เคยหยุดพยายามทั้งทงท,งที่ไม่ค่อยได้ถูกพี่ชมแต่สิ่งนั้นที่ทำให้เทียไฟต์มากขึ้นเรื่อยๆทุกวีค เพื่อที่จะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าพี่ไม่ได้เลือกผิดคนถ้าพี่เลือกเทียให้เดิน Final Walk เทียจะทำให้พี่ภูมิใจและหนูจะนำตำแหน่ง The Face Thailand Season 3มาให้ทีมบีอีกครั้งค่ะเราสู้มาขนาดนี้แล้วเราคิดว่าเราพร้อมที่จะเป็น The Face ทัพทีมเชิญครับพี่บีตอนวันแรกที่เราเจอกันได้ไหมคะหนูเกือบจะไม่ได้เข้ามาในรายการ แต่พี่บีเป็นคนให้โอกาสหนูและหนูอยากจะบอกว่าหนูไม่เคยยอมแพ้ทุกครั้งที่หนูได้เข้าห้องดำหลังจากนั้นหนูกลับไปและพัฒนาปรปับปรุงตัวเองตลอดและที่หนูรอดมาจนถึงตรงนี้มันไม่ใช่พอดวงค่ะแต่มันเป็นความพยายามและความตั้งใจของหนูจริงๆน้องเป็นไฟเตอร์สำหรับพี่น้องเข้าห้องดำทั้งสามรอบอะออกมาได้ทุกครั้ง หนูไม่ยอมแพ้จนตอนนี้มาถึงตอนนี้หนูก็ไม่ยอมแพ้สกายครับหนูยอมรับว่าหนูกดดันเวลาที่พี่ดุแต่หนูก็รู้ว่าทุกอย่างมันมาจากเจตนาที่ดีของพี่พี่ทำให้หนูเห็นจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งของหนูหนึ่งในจุดแข็งนั้นคือหนูสามารถเดินแบบได้แล้วถ้ามันเอาไปบวกกับสิ่งที่พี่บี เตรียมที่จะถ่ายทอนให้กับไฟนอลวอล์กของพี่หนูว่ามันใช้ได้ค่ะแล้วก็มันไม่สำคัญว่าหนูจะชนะเดอะเฟสหรือเปล่าแต่ตอนนี้หนูหวังแค่ว่าหนูอยากทำความฝันให้สำเร็จโดยได้เดินอยู่ข้างพี่บีขอแค่ได้เดินอยู่ข้างพี่บีต้องมาเลือกใครสักคนหนึ่งอะม,มันใจสลายอะเพราะว่าเราก็รักทั้งสามคนนะคะพี่อาจจะจุ ดาว่ากดดันในรายการแต่สิ่งที่พี่ทำพี่ทำด้วยใจคือบีโชคหนักมากอะสามคนของเขาเป็นสามคนที่สามารถไปไฟลวอน์อได้หมดเลยทั้งสามคนสกายสกายอยู่ในรายการพี่เห็นแบบแรกอะสกายมีพร้อมทุกอย่าง และสกายก็ทำได้ดีมาตลอดแต่พออยู่ในรายการสักพักหนึ่งจากที่มันดีมันก็เริ่มดรอปลงสกายก็รู้ตัวถูกไหมคะเพราะสกายทนแรงกดนั้นไม่ได้เียเียพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้พี่เห็นยิ่งช่วงท้ายเีอยิ่งพัฒนาขึ้นพี่ก็เห็นความตั้งใจ มันยากสำหรับพี่จริงๆี่ไม่รู้จะเลือกใครพี่ขอเลือก สกายค่ะินดีด้วยนะครับสกายปีนี้ใช้ใจเหมือนเดิมมันมีบางอย่างไม่รู้สิเหมือนกระซิบข้างหูว่ามันคือสกายอ่ะวันนีบีเขาเขาฟอลโล่ตรงนี้อย่างเดียวเลยอ่ะคือกับคิดว่าเขาจะเลือกเทียรซํำเพราะว่าคอมเมนต์ที่เขาบอกคือสกายเนี่ย เหมือนด้อยลงด้อยลงแล้วเทียเนี่ยพัฒนาขึ้นคิดดูใจเด็กดีมันก็ต้องคิดว่าเป็นเราแล้วปะเราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพี่บีเห็นอุ๊ยเป็นชั้นแล้วแล้วไม่ใช่คือสกายอาจจะมาตั้งแต่แรกแล้วดอรอปลงไปแต่มีคิดว่าเรามีเวลาเ,เพราะนี่เรากว่าจะไฟนอลวอล์กน่าจะพุชให้เขาแบบสู้ได้เชิญครับ ขอบคุณพี่บีมากที่ยังเชื่อใจในตัวหนูยังเชื่อว่าในหนูว่าหนูสามารถทำได้หนูจะเป็นเดอ f เฟสให้ได้หนูจะชนะให้ได้ค่ะทีมสุดท้ายนะครับทีมลูกเกดครับพูดกับเมนเทอร์ได้เลยครับค่ะขอขอบคุณพี่เกดที่ให้โอกาสหนูทำให้พวกหนูพัฒนาตัวเองจนมาถึงจุดจุดนี้เพราะความฝันของหนู ขึ้นหนูอยากเดินไฟนอลวอลกับพี่เกดอยากเดินไฟนอลวอลกับพี่เกดอยากขึ้นไปอยู่4ี่คนสุดท้ายมินครับขอบคุณพี่เกดมากค่ะมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้มินได้ออกไปแล้วแล้วพี่เกดยังให้โอกาสมินและส่งพวกเราไปเรียนมินรักพี่เกดเหมือนแม่คนนึงขอบคุณมากๆค่ะที่ทำให้มินมีนมวันนี้เพลงผันครับ ที่ผ่านมาเพลงตั้งใจเพลงสู้พยายามตัวเองให้ดีขึ้นวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่ไม่รู้ว่าหนูจะได้ไปต่อหรือเปล่าก่อนหน้านี้หนูเคยโดนด่าว่าหนูอยู่ในลูกเด็กหนูพยายามให้มันดูโตขึ้นยังไม่รู้ว่า ที่ผ่านมาพี่เกศเห็นความพยายามของพิงหรือเปล่าแต่ไม่พยายามทำให้มันดีขึ้นในความคุณพี่เกศหนูอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในนี้แต่ว่าหนูอยากให้พี่เกศเห็นความพยายามของหนูแต่พี่จะบอกว่าพี่เห็นนะ กว่าที่เราจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยก็เหมือนดอกไม้อะตอนแรกมาก็เป็นมเมล็ดกำรรหนึ่งฟ้ามาด้วยประสบการณ์อาจจะไม่ได้สวยแต่พี่ปั้นเด็กคนนี้ได้แล้วทุกวันนี้ก็เป็นอย่างที่พี่ต้องการฟ้าจากวันแรกถึงวันนี้เขาสวยขึ้นแบบสามเท่าเลยมิน เป็นมาลที่มาจากต่างจังหวัดไม่รู้อะไรมินเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีโอกาสมากกว่าคนอื่นอีกเพราะว่าหลุดไปจากเกมนี้แล้วแล้วพี่ดึงกลับเข้ามาแต่กลับกลายเป็นทำให้พี่รู้สึกว่าไม่คว้าโอกาสครั้งที่สองที่น้องได้ไปให้มาซ้อมหรือมาเจอพี่มาคุยกับพี่น้องไม่มา ไม่ติดต่อกลับมาหาพี่ไม่โถกลับพี่บอกว่าอ้วนขึ้นให้ไปลดก็ไม่ลดที่พี่พูดเนี่ยเพราะว่าพี่รักเพราะน้องยังเด็กอยู่แล้วน้องยังมีโอกาสที่จะกลับตัวเวลาโอกาสมันมาเราต้องคว้าเอาไว้แล้วทำให้มันดีที่สุดอย่าทิ้งโอกาสนี้ไปอย่าทำให้คนที่ให้โอกาสน้องเสียใจ เหมือนที่พี่เกดบอกอโอกาสมาแล้วไม่คว้าไว้ก็ช่วยไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้รับโอกาสนั้นเป็นครั้งที่สามหรอกเพลงขวัญพี่ต้องปั้นน้องให้เป็นดอกไม้ที่สวยแล้วงามสง่าตั้งแต่เอพิโซดแรกจนถึงเอพิโซดนี้พี่ได้อย่างสิ่งที่พี่ต้องการถ้าแคมเปญเมเบลีนเนี่ยเป็นเพลงขวัญที่ชนะพี่มั่นใจว่า ความสามารถของน้องจะทำให้น้องอาจเป็นเดอะเฟซได้เพลงขวัญจะชนะเมเบลีนไหมโคตรหวังเลยฟ้าค่ะยินดีด้วยนะครับฟ้าเหมือนความฝันเราเป็นจริงแล้วมันเหมือนที่เราคิดไว้ขอบคุณพี่เกตที่แบบไว้ใจหนู <c oughs> เอาละครับงั้นเรามาดูพร้อมๆกันนะครับว่าคนไหนทำผลงานได้ดีที่สุดกับแคมเปญที่ผ่านมานะครับสำหรับการตัดสินใจในครั้งนี้นะคะเป็นอะไรที่ยากมากๆจริงๆเพราะว่าทุกคนทำได้สุดยอดทำได้ทำได้ดีมากๆจริงๆซึ่งโจทย์มันยากมีบางคนที่ เข้าตาทั้งย่าแล้วก็ทางเมเบลีนค่ะที่รู้สึกว่า make it happen จริงๆแต่ว่าขาดตรงที่ไม่เห็นแพ็คคืออาจจะไม่ใช่เป็นความผิดของน้องอาจจะแบบว่าโดนเสาบางเวลาไม่พออะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เราเลือกให้เป็นคนที่ชนะก็คือคนที่ในความรู้สึกของเราทุก box tick yes mm hmm. หมดเลยค่ะ attitude ดีท่าเต้นครบ make it happen ก็ถูกคนนั้นก็คือ ยาสีฟันไฮเฮิร์บชวนผู้ชมร่วมสนุกวดสาวมั่นยิ้มสวยติดตามรายละเอียดการร่วมกิจกรรมได้ที่ Facebook The Face Thailand